สวัสดีครับ วันนี้น้าแดงจะพูดเรื่อง ที่มีนักข่าวบอกว่า เกม G T A มันไม่ดี มันเป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรม ใครมีเอาไปเผาซะ ถามจริงเหอะ มึงเคยเล่นหรือเปล่า G T A น้าเนี่ย เล่นทุกภาคเว้ย ตรงไหนอะเดี๋ยวนี้เกมเมอร์คนไทยนะเว้ย เขาไม่โง่หรอก เขาแยกแยะเป็น มองโลกให้กว้างหน่อย แล้วอย่างน้า ดูแต่หนัง X หื่นไปวันๆ น้ายังไม่เห็นก่ออาชญากรรม ไปไล่ข่มขืนใครในบ้านในเมืองเลย ใช่ไหม แยกแยะหน่อย ทำไมเชื่อกันนะ จะเลียมะ จะเลียให้ล้มเลย จะเลียให้ล้มเลย <laughs> จะ